บองทำให้อาบไปอาบน้ำขังที่หน้าบ้านซะ โดเพื่อนรักช่วยฉันหน่อยเพื่อน โอ้ยไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้เฮ้ย แกมานั่งทำไมอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วแกไม่ไปทำความสะอาดวะ อยู่บ้านท่านน่ะอย่าดิ้งดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นไปทำความสะอาด
ครับครับครับ
นั่งนอนสบายอยู่ได้เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มันสะอาดพอแล้วไปที่อื่น เฮ้ยดีมากไอ้ลูกกระจ๊อก ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ยเปิดพัดลมให้หน่อยดิเปิดพัดลมให้หน่อยตรงนั้นอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นั่นแหละ มันได้อย่างนี้สิ
เฮ้ยทำเสร็จแล้วเล่นเกมดีกว่า ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย ต้องแกมานั่งเล่นเกมทำไมเนี่ยนุ่นไปขัดรองเท้านุ่นตั้งเยอะแยะนะบ้านอ่ะ เล่นอยู่ได้ไป
ครับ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 
เฮ้ย ดีมากดีมาก ของแค่เอี่ยมละ
ครับ
เฮ้ยร้อนอย่างเว้ย
เดี๋ยวผมซับเหงื่อให้ครับนายท่านครับ
ดีเหมือนกัน เฮ้ยนี่แกเช็ดรองเท้าอยู่ไปซับหน้าฉันได้ยังไง ใส่ยังเนี่ยเรา
สะอาดหรือยังเนี่ย นายท่านครับดูสิครับว่าสะอาดหรือยังอ่ะ เป็นไงครับนายท่าน
หอมอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันสะอาดละเอาไปเก็บไป
ทำไมมีแต่เราที่ต้องทำงานบ้านคนเดียวเนี่ย ทำไมเราต้องเป็นลูกกระจอกเนี่ยทั้งที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เย่เย่เย่ เสร็จสักที
เฮ้ยฝนตกเฮ้ยไปเก็บผ้าดิลูกกระจอก เร็วๆเฮ้ยเก็บผ้าเปียกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยรองเท้าฉันเป็นรูอ่ะแต่ผ้ารูนะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเก็บผ้าก่อนดีกว่า เฮ้ยยังเปียกอยู่เลยอ่ะเมื่อไหร่จะแห้งเนี่ยทีเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
แกจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันคือลาฟชาร์ป
แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แกรู้สึกไม่ดีอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ฉันมีข้อเสนอมาด้วย
เขาเสนออะไรอ่ะ
แต่แกต้องแลกชีวิต1 วันของแกมาเลยนะ
ทำไมต้องแลกด้วยชีวิตด้วยอ่ะ
เพราะข้อเสนอมันดีมากไงล่ะ
เออให้มันได้อย่างนี้สิ ดีมากดีมาก
ก็ได้และแค่1 วันเองจะเป็นไร
ข้อเสนอเสร็จสิ้น งั้นแกรับอันนี้ไป
มันคืออะไรอ่ะ
นี่คือบองตามสั่งเมื่อแกสั่งอะไรไปมันจะทำตามสั่งอย่างที่แกพูดออกมาเลย
แล้วฉันจะเชื่อแกได้เหรอ
รับชาไม่เคยโกหกใคร ข้าขอไปก่อน ข้าขอไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ก่อนละกัน
มันจะใช้ได้จริงไหมเนี่ย
เล่นบองเกมดีกว่า
ลองดูหน่อยดีกว่า บองทำให้อาร์ตเอามือแหย่จมูกแล้วก็เอานิ้วมาดูดที่ปากเลย
คันจมูกว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย ฉันทำอะไรเนี่ยฉันแค่ขี้มูกแล้วก็ดูดทำไมเนี่ยเฮ้ย นี่ฉันทำไมดูแปลกๆเนี่ยแล้วฉันเอานิ้วมาแคะจมูกแล้วก็มากินเนี่ยนะ บ้าไปแล้วทำไมฉันดูแปลกๆเนี่ย
ได้ผลด้วย เอาอีกดีกว่าบองทำให้อาร์ตอะเอาแป้งมาทาหน้าตัวเองเอาให้ขาวๆเลยนะบอง
ทำไมหน้าฉันรู้สึกหมองคล้ำอย่างเนี้ยฉันรู้สึกอยากทาแป้งจังอะโอ้ยฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ยโอ้ยแป้งอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย หน้าหมองคล้ำต้องทาแป้ง เฮ้ยหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่ โอ้ย เอ้ย หยุดสิพอแล้ว หน้าฉันขาวแล้ว ไม่หมองคล้ำแล้ว หน้าฉันขาวแล้ว หน้าฉันขาว แล้วฉันมาทาแป้งทำไมเนี่ยโอ้ยดูดิตัวขาวหน้าขาวหมดแล้วเนี่ยอะไรอยู่เนี่ยไปอาบน้ำดีกว่าเลอะหมดแล้ว
จะอาบน้ำงั้นเหรอ จะให้แกอาบดีหรอก บองทำให้อาบไปอาบน้ำขังที่หน้าบ้านซะ
เอาเฮ้ย เปิดสิ เปิดโอ้ เอ๊ะฉันจะเดินไปไหนเนี่ยห้องอยู่นี่ฉันจะไปอาบน้ำในห้องเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยออกประตูสิออกประตู โอ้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  ออกประตูประตูอยู่นู่นไอ้เอ้ยประตูก็มีออกทำไมทางนี้เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันมาทำไมตรงนี้เนี่ยเอ้ยกลับบ้านสิมาทำไมตรงนี้เนี่ยโอ้ยกลับบ้านสิ ไอ้ไป เฮ้ยโดเพื่อนรักช่วยฉันหน่อยเพื่อน โอ้ยไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้ว ว้าว ว้าว
บองทำดีมาก กลับกันดีกว่า
ทำไมไอ้โดไม่ช่วยฉันเลยอ่ะเจ้าบองทำไมหัวเราะฉันวะเนี่ย หรือว่า ฉันว่าต้องเป็นเพราะเจ้าบองนั่นแน่นอนเลยไอ้โดนะไอ้โด
ขอบคุณนะบองที่ทำให้ฉันเป็นลูกพี่ใหญ่ของบ้านนี้
เพราะเจ้าบองนี่เองสินะ
อ้าวมาเหรอ บองแกจงทำให้อา
จะรู้ความจริงหมดแล้วไอ้โด บอง จงทำให้ดู